ครีมนวดหน้ากัวซาสาหร่ายแดงค่ะ ใช้คู่กันกับกัวซาไฟฟ้า หรือหินกัวซาแบบนี้ก็ได้นะคะ วิธีการใช้ง่ายมากค่ะ ตักครีมเราต้องทำให้หน้าของเรามีความชุ่มชื้นก่อนใช่ไหมตักครีมขึ้นมาค่ะ วอร์มครีมค่ะ แล้วทาลงไปบนผิวหน้าค่ะ นวดยกกระชับจะใช้มือก็ได้นะ หรือจะใช้กัวซาแบบนี้ก็ได้ หินแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ในส่วนของเครื่องนวดกัวซาไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นเนาะ กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าก็จะถูกดึงขึ้นค่ะ หน้าจะตึงกระชับมากขึ้น กระจ่างใสมากขึ้น ริ้วรอยความหมองคล้ำจุดด่างดำก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ทั้งบริเวณผิวหน้าคางร่องน้ำหมากหางตามุมปากต่างๆ ค่ะ เนื้อครีมมีความเข้มข้นมาก ใช้คู่กันกับตัวสาหร่ายแดงแอสตาแซนธินที่ดูแลผิวคอนะคะ ทั้งผิวหน้าและผิวคอค่ะ ใครที่คอยังไม่เหี่ยวมากไม่ยับไม่ย่นมากๆค่ะ เราก็สามารถนะใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยค่ะ ใครสนใจเซตนี้นะ ดูแลผิวหน้าและผิวคอค่ะ ยกกระชับผิวของเรานะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นค่ะ เก่งในเรื่องของริ้วรอยนะ สาหร่ายแดงเนี่ยเขาจะฟื้นฟูผิวที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง ริ้วรอยความหมองคล้ำได้ดีค่ะ ริ้วรอยรอบดวงตาร่องหน้าผากนะคะ มุมปากนะคะ แล้วก็ในส่วนของร่องน้ำหมากค่ะ อย่าปล่อยให้มันมาต่อกันนะ เดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะคะ จัดเซตนี้ไปได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อในตะกร้าร้านค้าจ้า